สวัสดีครับผม ครับวันนี้อยู่กับ อู่ช่างปิงโมดิฟาย วันนี้มางาน Yanmar 45 ปีครับ เดี๋ยวเรามา ชม พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่
ประชาชนแล้วมีเลข4กับ5ติดกันตำแหน่ง
YT5113 น่าจะ113แรงม้าครับ อันนี้ สวยมากครับผม ครับ อันนี้เป็นสีพิเศษนะครับ สีแดงมุก นะครับสีแดงแก้วนะครับ ตู้แอร์ครับเป็นล้ออย่างสวยเลยครับล้อสีทองนะครับ ตามสไตล์ยันมา นะครับ โอ้ เดี๋ยวมาดูรอบคันนะครับ อันนี้มีบางโคลนหน้านะครับ ยางข้างหน้าคอ24ข้างหลังขอบ34นะครับ เป็นยางน่าจะเป็นยางเรเดียนนะครับไม่มียางใน เป็นของมิชลินนะครับ สวยมากครับสวยงาม มาดูเครื่องยนต์ครับ โอ้โห สุดยอดครับผม นี่น่าจะเป็น กล่อง ECU นะครับ มีอินเตอร์คูลเลอร์มี oil cooler นะครับ เป็นเครื่องยนต์ เทอร์โบนะครับ เดี๋ยวดูข้างบนครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้เบาะนิ่มมากครับ
มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับลูกค้าที่มาลงทะเบียนในงานเนี่ยเรามีส่วนลดให้ด้วยนะครับถึง 0.25% เลยพิเศษไปเลยวันนี้ สนับสนุนหนึ่งดาวด้วย
feeling ประมาณนี้นะครับ สวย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  ทิวทัศน์ดีมากครับทิวทัศน์ดีมาก
ของเรานะคะเอาล่ะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยเอาละค่ะทุกท่านสำหรับใครที่บอกว่าสนใจในเรื่องของอะไรนี่เลย Smart Active ของเรากับ Smart Connect นั่นเอง
แอร์นะครับ มีเครื่องเสียงมีแอร์นะครับ ประมาณนี้ครับด้านบน โอเคครับเดี๋ยวไปดู บูธต่อไปโอ้บันไดย่างงามเลย นี่ครับบันไดทางขึ้นนะครับสวยงามครับ นี่โบชัวร์ปะ สวยงามมากครับสวยงามมาก โอ้ มีน้ำเข่าอยู่มั้ยปะ โอ้ ตอนนี้ยังไม่เข้าไทยนะครับเอามาโชว์ก่อนนะครับ เดี๋ยวสักพักคงเข้านะครับ โอเคครับผมเอามาให้พี่น้องชมคร่าวๆนะครับสำหรับรุ่น Yanmar YT5113 นะครับ โอเคครับ อันนี้มาดูด้านท้ายนะครับเป็น แคท3นะครับ เป็นแบบปาดนกแก้ว ตัวนี้ปรับข้างไฮดรอลิกนะครับ อันนี้เป็นกระบอกยก แยกด้านนอกเลยครับ สุดยอดครับยันมารุ่นนี้ครับน่าสนใจครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เข้าไทยนะครับ